จ้า มื้อนี้สิพาคั้นส้มผักแป้นสูตรคุณยายประยูรเด้อจ้า ขั้นตอนแรกเฮาสิเฮ็ดจั่งใดก่อน
ล้างก่อนจ้า
เอาผักมาล้าง
ล้างผักมา
ล้างให้สะอาด
ล้างสะอาด นี่เห็นไหม เอามาใส่กะละมังอีก
ใส่กะละมังไว้
แป้น ผักแป้น
ล้างน้ำสะอาด หนึ่งถึงสองน้ำเด้อ
เกลือมาใส่
บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อ
คั้นนี้บัด
นี่สิฮอดวิธีการคั้นส้มผัก คั้นแล้วบ่บูดบ่เน่า กินได้ นี่เด้อพี่น้อง ผักแป้น ของดีของคนอีสานบ้านเฮา ผักแป้น อะไรอยู่ในมือ
เกลือ
เกลือ อันนี้เกลืออีหยัง เกลือเม็ดใหญ่
เกลือเม็ดใหญ่ เกลือ
ใส่เกลือเม็ดใหญ่เด้อจ้ะ ในการคั้น
คั้นก่อน สุดท้ายแล้วเกลือเม็ดน้อย
คั้น ให้เฮาสินวด นวดผัก นวดไปเรื่อยๆ นวดจนกว่ามันสิได้ที่ ใส่เกลือ อุ้มมือหนึ่ง กำมือหนึ่ง
ก็ล้างออกบัดนี้
นวดไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้ว ล้างออกบ่ ล้างออกจากน้ำ
น้ำเดียวพอแล้ว
ล้างออกน้ำหนึ่ง แล้วคั้นใหม่อีกบ่
ก็คั้นใหม่บัด
คั้นใหม่ใส่เกลืออีกบ่
ก็ใส่เกลือป่นบัด เกลือป่นๆ น่ะ ก็ใส่กระปุกเลยบัด
คั้นได้ที่แล้วบาดนี้ เฮ็ดหยังต่อคุณยาย
เอาน้ำมาล้างจ้า
นะ เอาน้ำมาล้าง นะ เตรียมน้ำสะอาดมาล้าง ถ้าได้ที่แล้วมันสิเป็นมุ่นๆ เละๆ มันสิเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ที่แล้วบาดนี้ คุณยายจะทำการล้าง กว่าสิได้กินเนาะ ส้มผักแป้น ล้างน้ำสะอาดออก บิดปานบิดผ้า
เลยค่ะ
เปลี่ยนน้ำใหม่ ใส่กะละมังใบใหม่ ล้างอีกน้ำสองบาด
พอแล้วบาด
บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อ บรรยากาศชาวไร่ชาวนาเด้อจ้ะ ส้มผักแป้น นี่สิเฮ็ดหยัง
สิตัดให้มันสั้น
อ๋อ ต่อไปเฮาก็สิหั่นให้มันสั้นลง ให้มันง่ายต่อการรับประทานอาหาร ยามเฮาเอามากินมันสิง่ายขึ้น มันสิบ่ยาว วิธีทำส้มผักแป้น รสชาติเป็นจั่งใดยาย ส้มผักแป้น แซ่บบ่
แซ่บ ออกเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว
หวานๆ จักหน่อย
มันจะเปรี้ยวๆ หวานๆ
อร่อยมาก คนที่ชอบ
ผู้ลางคนบ่เคยกินก็สิว่าหืนขึ้น
มันบ่แม่นผักแป้นใบน้อย ผักแป้นใบใหญ่ มันอร่อยกว่าผักแป้นใบน้อยๆ นั่น ใบน้อยๆ มันจะกลิ่นมันแฮง อันนี้ก็
ผักแป้นสูตรคุณยายบ่หืน กลิ่นบ่แฮง สามารถกินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ตัด ตัดออก สูตรของเฮาบ่ใส่ข้าว เพราะว่ามันส้มอยู่แล้วจ้า
บ้านยายเล็กก็ปลูกหลาย ก็ใส่กระถาง เราบ่ได้ปลูกใส่ดิน ผู้ใหญ่เราขุดทิ้ง มันได้
บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อ
แล้วก็เกลือใส่ เฮาก็เอาใส่กระปุกเลย
อันนี้สิแล้วแล้วบ่
เออ
ใกล้สิเสร็จขั้นตอนการคั้นส้มผักแป้น บัดนี้เฮาสิเอาเกลือเม็ดน้อยใส่ จากตอนแรกใส่เกลือเม็ดใหญ่ คั้นแล้วล้างออกสองน้ำ บัดนี้ก็หั่นพอคำ หั่นแค่พอดีคำเฮา บัดนี้คุณยายจะเติมเกลือเม็ดน้อยใส่ ใส่เกลือจักช้อน
สาม
ใส่เกลือ 3 ช้อน 3 ช้อนชา ใส่เกลือเม็ดน้อย 3 ช้อนชา บัดนี้ก็เฮ็ดหยังต่อ คนๆ หยำๆ คั้นๆ อีกรอบหนึ่ง ซาว ซาว ซาวเกลือให้มันเข้ากับผัก
ก็น้ำมาใส่อีก บัดนี้ท่วมผักก็พอบัดนี้
บัดนี้เฮ็ดจั่งใด เก็บใส่ภาชนะบ่ เก็บใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ก็คือกระปุก
ใส่กล่อง
เก็บใส่กระปุกแล้วบาดนี้
ก็เอาน้ำมาเติม
แล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย
เติมน้ำไปจักหน่อย ก็เป็นเสร็จวิธี ก็รอกินได้เลย 2 คืน บางคนก็ชอบ บ่ชอบเปรี้ยวแฮงก็กินคืนเดียว
2 คืนกินได้ยายว่า บัดนี้เฮาสิเอาน้ำใส่จักหน่อย นี่ส้มผักแป้น หน้าตาเป็นจั่งซี้ ส้มผักแป้น เป็นตากินบ่พี่น้อง 2 คืน เอาน้ำใส่ ปิดฝาไว้ 2 คืน กินได้แซ่บ
กินได้เลย
กินกับบักพริกดิบ กินกับข้าวเหนียว แซ่บแฮงพี่น้อง